สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ RE30 งาน ออโต้ออปชั่น นะครับ Made in Thailand นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ของ AOW RE30 นะครับ ขอบ 15 กว้าง 7 ตัวนี้กว้าง 7 ออฟ 33 38 นะครับ นี่ออฟ 38 เห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เป็นไร โอเค ล้อจะเป็น สีปีเก่านะครับ นี่ผมขอขยับนิดนึง ล้อเป็นโมเดลสีปีเก่านะครับ จะออก น้ำตาลทองทองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของขอบเนี่ยจะเป็นขอบ อโนไดสีด้านนะครับ ขอบเป็นสีด้านนะครับ แล้วก็จะมีฝาตรงกลางมาให้นะครับ ปั๊มก็จะปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับ นี่เห็นไหม ตามสเกลเดียวกับล้อแท้เลยนะครับ รูจะเป็นสเปค4รู100นะครับ ใส่กับพวก รถ4รูเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น4รู100นะครับ Honda Jazz Yaris Toyota อะไรได้หมดนะครับ สีผมไม่แน่ใจว่าสีมันจะออกเหมือนกับตัวจริงหรือเปล่านะ ตัวก้านนะครับ ก็มีความยกนิดนึงนะครับ มาเห็นไหม เนี่ยมันยกนิดนึงนะครับ แต่ มันยังไม่เลยขอบล้อนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่เลยขอบล้อแบบนี้ขอบตรงนี้นะครับ มันจะช่วยรับแรงของ ฟุตบาท ถ้าเกิดเราขับไปขูดนะครับ มันก็ จะไม่โดนก้านนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราซ่อมง่ายนะ ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ตัวคิ้วตัวนี้นะครับ ตัวคิ้วตรงนี้เนี่ยมันสามารถซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องทำขอบทั้งขอบนะ ทำแค่คิ้วอย่างเดียวนะครับ ไม่น่าเกิน500ตัวนี้รัดด้วยยางนะครับ Toyo TR1 นะครับ เป็น 195 55 นะครับ เนี่ยเป็นรุ่น Process TR1 นะครับ เบอร์ 19555 นะครับ ดอกก็จะ มีตามที่เห็นเลยนะครับ มีตรงส่วนที่รีดน้ำแล้วก็ ส่วนที่ โอ้ย ยางดอกนิ่มมากเลยอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวลองนิบก่อน ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยตัวนี้ รัดด้วยยางสวยมากนะครับ อุ้ย ขอโทษครับ ผมไม่ได้ดูกล้อง ผมดูตัวจริง ยางตัวนี้มันผลิตที่มาเลเซียนะครับ ไม่ใช่เจแปนนะครับ เป็นมาเลเซีย เดี๋ยวผมพาไปดูที่สว่างดีกว่า ผมเอาออกมาแสงข้างนอกเลยนะครับเป็นแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นนะครับตอนนี้ถ่ายอยู่ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ นี่คือแสงด้านนอกนะ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่มองหางานออโต้ออปชั่นนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อเบา flow forming นะเป็นตัวธรรมดานะครับ ล้อเปล่าอยู่ 9,900 บาทนะครับ ยางตัวนี้อยู่ชุดหนึ่ง 8,000 บาทนะครับ ล้อกับยางตัวนี้นะครับโปรโมชั่นไม่เกิน โปรโมชั่นเนี่ย 17,000 มีทอนนะครับ 17,000 บาทมีทอนนะครับ แถมครบนะครับน็อตฝา ปลอกกันสั่นอะไรพวกนี้ เดี๋ยวนี้ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะเป็นรีวิวใส่กับบัวแจ๊สนะครับป้ายแดง แต่คลิปนี้ผมขอจบที่ล้อกับยางสเปคนี้ก่อนนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 094-540-9999 สวัสดีครับ
Perfect.